หลายอย่าง เป็นผู้สร้างผลงานอันหลากหลาย อยู่เบื้องหลังความงามของชาติไทย นักดีไซน์งานฝีมือคือพวกเรา สวัสดีค่ะ
หน้าเจ้านวลสว่างย้อนใส่ครีมพอนลา
วัดอีพอนลาพะนะ
บ่ทันโดนเพิ่นว่าเป็นป่าแต่ขี้เดียดเรือลาย
เอาคือว่าจังสัน
งามจนหมาตื่น
เอา
เด็กน้อยบืนนี้แปะดมแปะตาย
หมาก็ ห่วย
ใส่กันหน้ามาให้เบิ่งคักๆกันนะว้าย
ห่วยหาขอคนเอ้ยเป็นเพลงอย่างเจ้า
เพลงพอนลายาพิษ ซื้อมาท่าไปหยังอยู่ตลาดวัดสุก
โอ้ย
ว่าวันอังคารน่ะ ยับมานี่มันอยู่กลางๆนี่
ไปใส่
มึงเห็นจากไหนมาได้เป็นกระเทยน้ำมูมากูให้คักแท้
ห่วยแม่ขอยบ่หยอกกันเทียบุแล้ว สิว่าอย่าง
ไปติดไปหยอกกระดูกหล่อนอยู่หันค่ะ
ผู้ชายแดนน้ำมือมือบุญเด้อค่ะเด้อ
แลนไปหยัง
ห่วยอีปอบมึงอาบน้ำจะเทียบ่บุญ
ผู้ชายว่าสิ คืออันตุกตีปะโลโกงเปงเนี่ยเป็นหยัง ถามมือถามโอ้ มึงคักๆกันนะโอ้กระเทยอะไรฉันไม่ผ่าน
ห่วยมาทั่วคนเนี่ย
หน้ายันยานก็ยังเป็นกระเทยหนา
หน้าย่านตั้งแต่เต็งตึงเนี่ยเขาจะ
อันกระเทยนี้ไปได้แต่ใดมา
โอ้ยไม่ได้ได้เสียดอกค่ะไม่ได้สอบเป็นด้วยกัน
หรือบิดามารดามึงพาเป็น
ว้ายพ่อกับแม่ข่อยว่าเป็นฮอดป้อยพ่อ
ที่
เมื่อเจ้ามามีอะไรมากับเจ้า
เอา ใส่เลย
ยุดเอาเย้เจ้าแม่อย่างเย้
มึงมาผู้เดียว
เอาเย้ เจ้าแม่อย่าง ลงมา
อะดึงสิน
เจ้าแม่อย่างแบบนี้ เจ้าแม่หนีอย่าง
อีหามมึงมาผู้ใดมาน้ำกู
ข่อยไม่ได้ว่าไผ่มาน้ำเจ้าโอ๊ยข่อยวันผีเจ้าทีมา
แห้งเด่นอยู่ใกล้คอนโดมิเนียมปอสวเซเวียอยู่กูยันพี่หลอก
ก่อน
ตี
เมื่อก่อนสิว่าสู่ฟัง เมื่อเจ้ามามีอะไรมากับเจ้า
โอ้
ก่อนได้นี่ จะหาเอาสิ่งใดเป็นแก่นสาร
โอ้ นั่นตายบ่
นาน
โอ้อีหามมึงเอ้ย
เทิน
เจอว่าได้บอกให้เขียนใส่มือบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วไม่มีเจอไม่มีจำ
คอยเขียน ใส่แล้วคอยไปเข้าห้องน้ำวัดขันเพิ่นเสียชื่อไหนบัว
เฮ็ดหยังบาน
โอ๊ยเอาเมื่อรวยได้รวยได้แล้วค่ะ
ตั้งตอนตั้งน้ำสมด้วยกันมึงคากอ
กักคืออย่างนี่
มันก็เลยลืมติเป็นหยังจังว่าเอามือนี่ล่างมือบ่ได้เขียนหนังสือใส่นี่
มือนี่มันถือไหม
ถือไม่แมงหยังในห้องน้ำ
อย่าปาก
มันบ่ถนัดติก็แม่นอยู่ดอกกันล่างก้นมือว่าถนัดใจก็เคยเป็นอยู่ล่างเทื่อนึงมันยุบถือไข่หำเจ้าของกูโตนโถย้อยวันนึง
ว้าย ว่าเป็นผู้ใดมา
หาขวบคนได้สันดอก
ไปจังไหนมาจากไหนเอียช่วงมันนี่
ผู้ใหญ่มีปัญหาเดือดร้อนร้อนหัวร้อนใจ
น่าร้องว่าใจยัง
เฮ้ยผัวใหญ่เสียมึงเห็นผัวใหญ่มาทางนี่บ่
เอาผัวเสีย เว้ยบอหรอกค่ะขันมาไม่ตอนเอาอย่างไรนะคะ
ดี
ผัวเสียผัวไปใส่
ฮะ
ผัวไปใส่
มันมาสิมาเอาบุญของกีกีพอกีแม่เนี่ยกับเรากันเนี่ย2 อาทิตย์3 อาทิตย์แล้วเขาจิกีดูมันอยู่
เอาเมียบัดนี้ผัวเสีย
เห็นจังไหนแบบที่นี่
ก็เห็นแล้วค่ะเห็นแต่ผัวดิฉันนี่แหละค่ะบริฉัน
ผัวใหญ่มึงผัวมึงเจ๊ก็เอาอยู่ดอกลา
เอาจะไปเตะบัตรหอดบัตรจับป่าได้นี่
เอาไปหยังเอาผัวคนมันติดบดีบอกไหนบ้านปั๊บเปียประเทศเบิดบ้านนี่ทำมึง
เมนบอเมนแทนอสมอันเงินเดือน600
600 600มีของดีบ่
เว้ยบอกปืนของดีเอาไปเจ้าไปใส่
โอ้ยให้ก็ให้ไปหยังแฮกวดซ้ำนี่นึงอันน้ำมันผัวรักผัวหลงมึงได้ผลอีหลี
ได้ผลดี
ได้ผลอีหลีผัวรักรักอีหลีเงินมีเท่าไหร่มันรักเอาเบิด
ว้าย
กูเสียงไปใส่มันรักเอาเบิดดีบ่ดีมันแบกหอดเก่าอยู่เล่าผลไปขาย
หลงอีหลีบ้าบัดนี้
หลงอีหลีมันเห็นเด็กน้อยผู้อื่นมันมาเป็นแหยนเป็นนำเอาอยู่ปากกล้วยผุด
โอ้ยหากว่าคนเลย
น้ำมันผัวรักผัวหลงมึงถามว่าแกต่อเอามาแต่ใส่
ไม่ แค่ปากขอชัวซูฟัง ขอไปลอยเอาน้ำมันเคียงผัวก่อนกูจะหา
โอ้ยอีห่ามึง ร้อยน้ำมันเชียงรถมาขายเห็นกูว่าอยู่กูท่าแล้วมันเป็นจักแลน
เจ้าอยากได้ของดีวะตี้ ของดีนี่คอยมีอันไม่คอยสิมาเสนอเจ้า
นี่
เจ้าถ่ายแป๊บหนึ่งละเอียดเด้อ
แห้งไปได้กับซื้อ
เพลงมาแล้วกันซื้อไปบ่
อีหลี
อีหลีไปบ่เย่โอเคค่ะถ่ายแป๊บหนึ่งโอเคดีเด้อ
เอิญเด้อ
เฮ้ยดีกูติดตัวเอาเมียมันเงิน
ได้บ่ดีละ
กากาคนมีหัวทองทุกข้อ
ขอแห้งนะค่ะขอแห้งขอแห้งนะค่ะ
ที่เอาอีหยังตัวโคตร
ขอแห้งของเพของเตะลงลางนะค่ะ คนเป็นกระสือ โอ้กูลืมลอย
โอ้ย
<laughs> มีของแห้งบ่ค่ะ
ของห้างผมมีราคา
จักสิบ่ขายได้บ่ค่ะ
โอ้ยอันนี้คนตะค่ะเพราะเป็นของห้าง
บ้านกูเอิ้นห้างนะค่ะ
ห้างแนวไหนค่ะ
เมาดีๆนะค่ะบ่ขายกูตีลงค่ะ
โอ้ย ไปจังไหนไม่ได้จะมาอย่างไรพี่
มาหาซื้อของห้างค่ะ
ซื้อของห้างยังโอ้ยซื้อของห้างสิอัน
ยังมาถามกูจะว่าของห้างอีหยังห้างกับห้างคือมึงกับตัว
โอ้ย
ถามเจ้ารอจากแรกกูอยากตัวลำพ่อกูดิ
โอ้ย
มาว่าน้ำกูเด้อ
อย่าปากขอสิเฝ้านี่จะไม่นี่
ฮะ
ขอสิพาดตัวคน
พาตัวคนเรื่องตัวคนกูมัก
ได้เงินแสน
ตัวเลยตัวลงไป
ได้ยินข่าวว่าได้ว่าสวยพระเทพผู้ตัว
ผมจะบอกสูงปานนั่นสวยในอำเภอ
ที่ ขอสิพาดตัวคน
ตี
ให้เจ้าปลอมเป็นนางกวัก
ปลอมอะไรบ่เป็นนางฟ้าเด้นี่
เฮ้ยเห็นบ่ เฮ้ยเดี๋ยว
มึงเห็นมากูงามปานนั่นเตียน
อย่าเปล่าเด้อ
เออ
ไปเอาอุปกรณ์เสริมก็โอ๊ยไม่ที่กับใช่ไหมพวกงามันให้
กุยผ้าผู้บ่าวมาเตะบอลได้อยู่
สุดกับล่ามให้ พอจีบอกเจ้าเส้นละมองกลางเวทีพอจีเห็นหมด
พูดยับไปอีกคุยโต๊ะ
ย่า
อามาอย่างค่ะ
นั่งนั่งเจ้าเห็นบ่นั่งกวักเพิ่นเห็นแนวไหน
นั่งยิ่งที่แล้ว
นั่นละนั่งลงกัตมาพร้อม
กัตมาดแม่มึงไต่พระเพีย ว่าตายอีปืนก็กูอีกไม่เอา
เอาสิเดี๋ยวก็เลี้ยวไปเห็นพระประธานเพิ่นกัตมาเนาะก็ได้ว่า
ไปนั่งกับเล่าทีหลัง
เอาคือว่าฉากว่าชิงให้แน่นี่ก็ได้
ทุลักบ่สู
เงียบปานบ่มีคน
โอ้ บ่ฟ้าว นั่นกูขึ้นมากับมีดเบิด
เขาจะมาเข้าใจ
เขาเห็นกูว่าตัว
เอาเฮ็ดทำไมนักวัง
แค่จังเสีย
เมียน
แค่จังได้จะได้เงินหัน
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
มึงซีมกูอย่างอยู่สองคนกับซีมกูหันเหนียว
เขาสิได้ยินน้ำ
ฮะ
เขาสิได้ยินน้ำ
ย่าเขาได้ยินป่ะ
หากว่าคนเอ้ยนึกว่าสิพาตัว
อย่าป้ากูนั่งบ่ถนัดสินกูขี้กัน ไปเลยหนีจากกูไปเลย
เอานั่ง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  นั่งดีๆนั่งดีๆทับไว้นั่นน่ะ
เออยับป่ะ
เอาว่าคือหางเครื่องอันนกยุ่งท้องแท้
ทำที่ ใส่ล่ะ
สุดแหม
โอ้ แม่เป็นหางเครื่องเก่า
แม่นบอ อยู่จือๆเดี๋ยวไปโทรหาเยี่ยมกันนะ
เสียงไผ่สู อ้าวไม่ไปแห่มัน
เอาสิโอ๊ย โอ๊ย อยู่ซื่อๆห่ามปากห่ามตีนได้แล้วเอ้ยได้แล้วได้แล้ว
นี่
ของดีของแท้
เขียนมาล่างตัวให้หลวงพ่อเขาจะมา
เป็นคักเป็นแน่ของแท้ของก็รอแล้วมังหันนี่
ผู้ใดมาขายไก่ย่วง
ไก่ย่วงเนี่ยไหนนั่งกวักไปได้นี่
นี่แหม
มันบ่เป็นไก่ย่วงเบิ้งดีๆก็ได้
อุ้ยพระเจ้าไปดูดสวมดินแต่บัดนี้ อุ้ย น่ากลัวไงมาด่าเอ็นเป็นแต่เหยียบแท้นี่แหม
นั่งกวักนั่งกวัก
อุ้ยเบิ้งข้างๆแน่อย่าออก
อุ้ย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 ของแท้ดิ จับค่อยๆด้วยเหยียบมันสิรุดออกได้หรอ
กูตีตีควันเมื่อกู
นั่งกวักนี่ซักซีดได้ค่ะ เมียนจะต้องมีเครื่องเส้นบ่ายเด้
เมน
มีบ่เครื่องเส้นบ่ายมานะบ่
ผู้ใดกวักไปบ้างกัน
จักเจ๊ไปเรือนเมิด
คือเป็นป้าแป๊บป้าแป๊บ
บ่ได้กวักไผดอกไปหาเนี่ยเส้นบ่ายมาลมพัดลมพัด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้มาอยู่ไก่
นี่ที่
แม่ที่แม่เนี่ยก็จะมากวกกระดอกกระเดี่ยแต่
นี่แหละ มันรวยกว่า
ไม่ไปเห็นติดท้องอยู่คอมัน
โอ้ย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  โอ้ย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 ไม่รู้สิมือกูหากินหัวมัน โอ้ยไฟใหม่หัวไหม้ซะเนาะ นาง
จ้า
เจ้าสิวายพระได้บัน
ไหว้พระที่ไอ้ อยู่ซื่อๆ
ผู้ใดไอ
เสียงงงงามไม่งงแงก เสียงล่มเนี่ย
ตี ผู้ใดไอตู่
มึง
มึงบอกกับไผเดียวนี่
ข่อยว่าได้ว่าไผข่อยจมผู้เดียวข่อยว่ามันไผเฮ้ย
สาธุเด้อเปล่าเด้อ
อดเอาอดเอา
เออกูอดอยู่กูอดอยู่กูเตียบอยู่กูแกนกูก็อดเอา โอ้ตาย
อดเอา
โอ้กูเหยียบซะนอนเนาะ เอาเปล่าเด้อ
อดเอา
เตะลงรางก่อน เอาใหม่เต้นหมดแล้วนอนอยู่ตารางหลีกเด้อ โอ้ย
มันดีเสียบไปก็เสียบเนี่ย
เตียบแม่ กาบได้บาทก่อนก่อนนะกว่ากาบ
โอ๊ย
แม่กูได้ ยังเหยียบตกจะปวดถู
มันเป็นงานไม่ดีไอ้
กูผู้ใดตรวจบางตาไล่ตกใส่หัวกูปูก่อนนึง
เอากาบไม่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์เด้เฮ็ดดีๆนะห่วยห่วย
เอาผู้ใดตกกูตกกูอย่างเดียวนี่
บ่ได้สูงเด้
ง่าย
ว่าก็ยืนจะพ่อข่อยจะประตูเด้อหน้ากว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์ขันเจ้าว่าแม่นี่เพิ่นลงโทษเจ้าเด้
กูอยากให้อิตาลีคนยุทธเลย
เฮ้ยอิทธิฤทธิ์เหรอค่ะ
กาบ
เอากาบโอ้ย
เอาบุย
เอาใหญ่ผู้ใดปวดเจ้า
เอาผ้าหัวกูเต้นหมดหรือจังไหน หรือมาจิบเอาไปอีก โอ้ จะเฝ้าเด้อ
ใจเกียงเส้นไหว
มีอยู่
คือเอาตะทูบมาแผ่
ตั้งนี่ก็มันจะก้นได้ใจ
เดี๋ยวเพิ่นกินทูบตี
เออ
เกียงเส้นไหวแบบมาเร็ว
หาก่อนเต้นไว้บ่มีเอาเต้นกูนี่เนาะ เอาอยู่ถือไว้ก่อนคุณครูโอสถอาเฉียวหลาย บ่มีหยังว่าสิไปเกียเป็ด
เขาเป้าร้อนนะกูหิวเขาอยู่โอ้ยอดเอาเด้อ
บอกกับไผเต๋า
ไม่ได้ว่ากับไผได้ล่ะ
นี่
เขาว่ากับผีซุ่มนี่เงียบปากเป่าสาก จะว่ามาอย่างไม่
โอ้โอ้โอ้กูเต่งไฟกูเห็นเนี่ย มิแต่มาหาถวายได้บ่นะ
ถวายได้เหมือนค่ะ ว้ายจะแพ้ ข่อยกระยาขึ้นกัน
ย้ำย้ำวะ
หูขี้ไหลวายย่ำย่
ผมมีไผว่าได้ล่ะ นั่นดนตรีซุ่มนี่เขาบอกว่าอีหยังได้สัว เอาเอี้ยอีหยังหัน
ำมองว่าข้างตักนั่งกวัก สาธุเด้อวันนี้ขอสามตัวแบบเจ๋งๆในเด้อจ้า
วัด
แม่มึงจะมาคือแม่โคตรเท้ายาแต่วันนี้
ว่าแม่แม่โคตรไอ้เหี้ยอิทธิฤทธิ์
บุยบุยบุย
เออ
เอาแก๊งมาดิสิเต๋า
ว้ายบ้าบ้าหรอกค่ะเบ้ายังขอยังได้เหมือนได้เลยนี่
เฮ้ยเฮ้ยกูอยาก
โอ้ย
โอ้ยบางแน่นอนง่วงขึ้นมาบรรลุนแหม่ปานโดนแม่โก้สาวหยาเอาโหลดใจไป บุย
โอ้ย
รอบที่สองเอามาคือมาเลือดสีมาบัดนี้
เอาเย้ยอิทธิฤทธิ์เพิ่นได้นี่สงสัยเพิ่นหิวแห้ง
ตี
นั่นแหละไปบอกเอาเครื่องเส้นไหวมา
โอ้
อิทธิฤทธิ์หน้าหัว
ยตาย เพชรจังสีแม่แม่แล้วก็ขอเวลาอาหารจ้ะ
เยอะเปล่า มานี่กันน่ะพาต่อรองราคากัน
เงินบ่เอิญบ่อยากมึงไปเบิ่งโลดอยู่เงี้ยกูสามหลังสี่หลังสี่หลังห้าหลังซื้อเห็นเป็ดอยู่ซื่อๆนี่
ว้ายเจ้าเฮาตีเย่
แต่ซุ่ม
ว้าย
เต้าเฮาแม่มึงอยู่หัน
เลย จุ่มไปกับซื้อครับ
เอา
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยมากูตัวอยู่หวยบ้านห้อมข้ามแถวบ้านนี่โอ้ยคนอิตาเลียนะขว
อย่าไปเหตุที่ นี่แหละแนวโศกแนวหมา
ขอเลขแน่
เฮ้ยขอสิวะบ่
ขอเลขอะไรบ่
ขันจิขอเลขนี่ต้องมีเครื่องเส้นไหวได้ยัย
เอาอีกแล้ว
มาพี่ก่อนไปเอาหน้ามานั่ง
โอ้ยไปกูกับมันอยากน้ำกันคุณยีน่ากวักเนี่ยแต่น้อย
เอาหน้ามาพร้อมเครื่องเส้นไหวเจ้า
ห่านแม่เหมาสามล้อได้เลยบัดรุ่น ปฏิเรียนตั้งห่าน นี่หยังกูเลยติ๊กหยังใบอยู่ทั้งนี้ เอา
แยกเส้นไหวอย่างของเจ้า
เอาจังตี้ น้ำให้พระกินเขาต้องสงแต่บ่มีภูมิดอกไม้
เฮ็ดจังไดเย้ย โอ้ยสุกไหม เอาเย้ยจะสงน้ำผ้าตี
อยู่ซุมอยู่เย็น
เพื่อจะได้จุ่มเย็น
เอ๊ะขอเลขจักหน่อยเนี่ย
ขอเลขตรงนี้นี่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 
โอ้ยน่ากลัวเกี่ยวกับของแท้ต้องตำกูอีกจักหน่อยนึง มีเกียร์บ่เต๋า
ขอเลข เอามาหยัง
มีบ่มีเกียร์บ่นี่
เอามาหยัง
เกียร์กวางนี่ไหม
มีค่ะทดสอบเลยเลยค่ะ
จักเกียร์ สี่เกียร์บ่
จี้เกียร์
เอาเปิดเกียร์หนึ่ง โอ้
เกียร์หนึ่งกวักซ่าได้เย้ย
หัวจีบ่ท่านมากปานไหนเนาะเกียร์สอง
โอ้ย
เกียร์สาม เกียร์สี่
ห่วยห่วยห่วย
ได้หน่อยเตะบอลกันมาจากห้านบ่ ไอ้ไปนี้ไปเรียนบอลเลยนะ ไปเตะโรงเรียนพุ่นแม่มึงอาจบอกก็หูกูตาบัดหนึ่ง กูอยากขอเรียกก็
บอกเลยจะล่อลิ้นกับนั่งกว่า
ตักสินตักสิน ตักสินบ่เคยพอบ่เคยเห็น เนี่ย
ไม่นานเย่ๆจะมาท่านแรกเดี๋ยวนี้
อันนี้เทียนไข่ได้นี่ของจริงได้นี่
ของจริงอะล่ะ จะมาหยัง
ที่ขอเลข
ขอเลขแค่ไหนสิมาเห็นแค่ไหน
เอาถ้าเข้ากันเท่ห้าผ้ากันที่เป็นรูปเลขออกมาเลยเด้
ถ้าแป้งขอบบอ
ว่าอันนี้ห้าที่ซื้อก็ได้ผล ห้าแขนจักหน่อยนึงนี่ก็เอาละ
มีมันดิ
โอ้ลานักดนตรี นักดนตรี
คือว่าตี
เอาไปกูคือหมอดลมแห้งเพราะนั่นบอก
ว้ายลมมากตัวเยอะบางหันนี่
ตีเอามาถือไว้ไหมจูดไหม
เย็นมือปันนึง จุดไม่ตี
มันล่มมันล่มเพราะเป็นยังไงย่ำนี่ย่ำหอนมันตั้งล่ม
ย่ำหอนแมันบอ
ย่ำหอนมันล่มก้นเปิดพัดลมหลาย
อาปากนะเจ้า
กูได้หัวอิสลามมันคือเสียงกูอเนกแต่
เฮ็ดหยังอีกวะนี่
อาจจะขอเลข
อ๋อ
ออกบ่ บ่ออกดิ เอาแผ่นหลังนี่เป็นหยัง ก็โถขาลงตัง
เพิ่นบ่ได้จกขา
ที่โอ้กูตาปากโอ้ยยังคือเก่าอยู่ไหนเนาะ
เจ้าขาปากก็เลยนะ จะเป็นบ้าสีมุ่นสีหงทกขาได้แนวใด
โอ้ เอาแล้วของมึงอ่อนแต่อีนี่มันเอาอย่างเห็ด
มันถือไฟ
ที่โอ้ถือไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายเอาวี่เห็นเราขึ้นกันน่ะ
มันกะอ่อนไปจังซั่นล่ะ
เอาไว้สักก่อน เอาคือบ่ขึ้นมาดิกูว่าเอาได้บ่ขึ้น โอ้ขอตรวจสอบแน่เว้ยสมัยนี้คนต้มตุ๋นกันหลาย
ทดสอบแนวใดอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยเอา มันแท้ ผู้ใดมาอย่างเดียวดิ
ไปว่าเห็นมาเป็นตาแซ่บเนาะไปว่า
ฮะ ที่
ทดสอบยังอีกเย่
ขอบางกับพวกนี้ได้บ่จูดได้บ่ของแท้มันต้องบ่แตก
เอาจูดจังไหนสิบ่อัน คือหมาสิกับ
จูดนี่มันบ่แตกได้ค่ะของแท้เป็นบ่สูอา
สิบ่เคลื่อนสิกล้วยถือกระโปงไปเย่ สิบ่มุนอับยับสิ
ของแท้บ่นอนนี่เนาะ
ทดสอบบัดนี้ เอา เฮ็ดจังไหนล่ะบัดนี้ปัจจุบันถึกจับติขอหา
เอาบ่แตกมันบางกับพวกปลอมหมดหรือไง
เอาเย่มันบ่แตกติ
เออ
เว้ยอิทธิฤทธิ์นั่งกวักไขว่คือหยัง
นี่เป็นบางกับพวกก่อยสู้
บังกับพวกปลอม
ผู้ใดมาบางกับพวกกูปลอมเดี๋ยวนี้ อยู่ เห็นบ่ไผมาบางกับพวกปลอมไผมาบางกับพวกข่อยปลอม อันนั้นกลัวของแท้นี่ต้องบ่แตก
แตกวะ
เอาคืออุ้มไปไว้ล่าง
บ่ได้อุ้มไปอิทธิฤทธิ์เพิ่น
ตี
ได้ยินเสียงมันตกใจไปกันลอยมานั่งเจาะลง
ตี กูเห็นมันลอยขึ้นมาของเก่าได้ยังซีรีส์ดอกไอ้บ่เบิ่งดอกนั่นหนึ่งหอดสามเด้อหนึ่งสองสาม
เห็นบ่
เว้ย อีหลีอ่ะ
คอยบอกเจ้าได้อิทธิฤทธิ์นั่งกวักนี่
บุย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  เน็บหูจูดได้ปะ
ได้ค่ะลองเบิ่งเอ้ย
ตี เน็บหูจูดก็ได้จูดของแท้มันต้องเป็นเรื่องที่หลักกล้าเห็นต้นร่อง
ย่านบังกระพก บังกระพกความ เน็บหูได้บ่เย่
นะ
เน็บหูได้บ่
มาบ้างนี่มาแกนแท้
เอาเย่จังสิเน็บหูได้บ่
เดี๋ยว เอาใส่ปากซะอย่าว่า
อุ้ยอุ้ยตายแล้วอุ้ยตายจริง
เอ้ย น่ากลัวมันก็สั่นแท้นั่ง
ไม่มันอยู่สูงมันเห็นสีพืชให้มันบ่ซ้ำกัน
ที่สาธุเด้อแต่ของจริงอีหลีจะแตกแล้วสาธุ โอ้ยเอาค่ายถิ่มจ้อย เพิ่นบ่มักตัวบังเดียว เนี่ย
เพิ่นว่า
มันหลงปากบังเดียวมันหลงปากสามบังบ่บังไหนกับบังหนึ่งวะ
อดเอาอดเอา
สามแล้วบ่เย้ย
เพราะอาตีนต่ำเด๋
อดเอา
สาธุเด้อ
มันกวาง
หน้ากลัวมึงคือสันแต่นาง
มันอยู่สูงเพิ่นนั่งอยู่สูง
สูงกับสันสิ
เอาคน กระทิบหย่มใหม่เนาะ
เอางวกแมงยังบาดไปบ้านนะหัวงวกเป็น เอาขึ้นไปทุกสูง โอ้ยผู้ใดเป่ากับไฟเดี๋ยวนี้ บอก
ว่า
บ่แตก
บ่แตกค่ะ
อุ้ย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 
ตัดท่าบ่
อุ้ย
ของขังแน่นี่ขังเพชร
สาท่าสาท่าจะให้ร้องอีกจักเตียเนี่ย
แล้วอย่างอีกพ่อบ่
บอบอ
นั่นเสือแท้
นี่เป็นบางกับพวกปอมันคือบ่แตก เฮ้ยนี่บ่ติดบ่ปลอมนะ มันก็น่ะสอนสามบังมันถือน้ำน้ำกันสามบัง
เอาอีกจะเห็นยัง เย่จะเห็นยังเย่
ย่านนี่ อดเอาเห็นตะท้องอยู่ข้อมันสิซื้อ
โอ้ปลอม เอาอีหยังตีไปตีหยังมุมับมุมับ ไปก่อน เออเนียบเนียบห้องนี่ เอาเจ้าของหน้ากวงเฮ็ดอย่างเดียว เอาเขียนหน้ากวงคืออ่อนแต่บอกเลยของก็ดีบอกหรือจังใด
เย่ มันหนักตัวนั้นจะหอยอย่างไว้นั่น
โอ้ย มึงกันแน่ เอา มันล่มบ่เต๋า เดี๋ยว ไปว่ะ เย้เอาอีสิคือตีนแค่เดียวดิ
สั้น
แม่วะ
ไม่ยัง
แล้วบ้า หามกูตกแล้ว
เป็นยัง
ว่าตัวใจกูแม่มึงไง
เอาพ่อแม่นั่งขวางบ่
น่าก็มันจะเมียมึงใส่กูกันนี่นะ
เอามาจากไหนตันเอา
ปฏิทัว ยังกูหลง ปฏิทัว แท็กซี่กูเนาะ
ยังก่อน
เซ็กซี่
แรงจริง แซกสิ่งแม่มค่ะโอ้ยพอขาด
นี่ได้ดึงล็อกกูว่า
โอ้ ย ว่าเป็นนั่งลำบากกับเปียใส่ถุงนอนกาที่ทำมึง
แม่
เห็นแต่แม่กองแน่ใส่ถุงน่องขาด เพิ่นมาในบ้านเอาแม่ขาเจ้าคือเดือนอุ้ยว่าแม่นถุงน่องแม่ขาดนั่งเพิ่นว่า เอา ว่าแม่นเอา โอ้
คือบ่ดังวะแต่กูยิ่งเล่นคือดังอยู่วะ
พ่อดัง
ทรยศกูแล้ว ว่ากูตื่น
ว่าแม่นเหี่ยวกูหยอดหรอวะอีนี่
จังสิแล้ว
ไม่เห็นอีกจักเจียได้นะ ปืนมันก็ออกไปได้นั่น
มีตำรวจว่าบ้าน
ยิ่งใส่หัวน่ะสมองตากระจุย ยิ่งใส่หินหมอยพาจันพานคนนี้มึง โอ้ย
จะมาแป้กูเล่นอีหยัง ไม่กลัวจะคำ
นะ ต้องไปแจ้งหน้าขึ้นมาล่าใหม่บัดนี้สิภาพพ่อแม่พี่น้องไปพบกับจุดการแสดงฟ้อนละครภูไทยกาฬสินธุ์จ้า ขอบคุณค่ะตบมือได้ไหมล่ะเนาะ